ยังไม่พร้อมรับงานไลฟ์สด ดิวอริสรา เคลียร์ชัด ยังไม่พร้อมรับงานไลฟ์สด หลังจากที่สาวดิวอริสราค่ะ ไลฟ์สดร้องไห้ อยาก comeback สู่วงการ สร้างความฮือฮาค่ะ เจ้าตัวนั้นได้มีการประกาศว่าขอปรับปรุงตัวและหาเงินใช้หนี้ จนมีกระแสคนสนใจจ้างไลฟ์แบบไม่ขาดสาย แต่ล่าสุดค่ะเจ้าตัวได้ออกมาให้คำตอบแล้วว่า ขอเบรกเรื่องงานไลฟ์สดไปก่อน เพราะยังเป็นมือใหม่หัดไลฟ์ หวั่นทำได้ไม่ดี และกลัวช่องโดนแบน โดยเจ้าตัวค่ะได้มีการโพสต์ข้อความลงใน ไอ จี Story ว่า ดิวขอขอบคุณทุกๆคน ทุกๆกระแส ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่ติดต่อเข้ามา และพร้อมให้โอกาสดิว ในวันที่ดิวต้องการความช่วยเหลือและกำลังใจ ดิวขอขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าดิวเป็นมือใหม่มากๆในการไลฟ์ และดิวกลัวทำได้ไม่ดีพอ กลัวช่องโดนแบน ดังนั้นในเวลานี้ดิวขอฝึกฝนและพัฒนาตัวเองในด้านการไลฟ์ก่อนนะคะ โดยเธอค่ะยังทิ้งท้ายไว้อีกว่า เจ้าตัวนั้นจะขอพัฒนาตัวเองกับแบรนด์ดีว่าเป็นหลัก เนื่องจากเป็นแบรนด์ที่เป็นคนคอยโอบกอดและช่วยเหลือเธอมาตลอดไม่เคยทอดทิ้งกัน ดูเหมือนว่าแฟนๆค่ะที่รอชมลีลาการไลฟ์สดของสาวดิวนั้น อาจจะต้องอดใจรอกันอีกสักหน่อย เพื่อให้เธอนั้นได้รับฝีมือจนพร้อมเต็มที่นั่นเองล่ะค่ะ